ไปดูทาง Media Group ค่ะ ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสมาชิกภาคอีสานนะคะ พร้อมหารือเพื่อที่จะรุกเครือข่ายอินเทอร์เน็ตไร้สายแบบเต็มศักยภาพด้วยค่ะ ช่วงบ่ายวันนี้นะคะ กลุ่ม Hi Media Group ค่ะ สัญจรเข้าเยี่ยมชม DN Cable TV เจ้าเดียวในโคราช พร้อมคอนเทนต์ต่างๆ มากมาย อาทิเช่นไทยรัฐทีวีค่ะ จี เอ็ม เอ็ม ซี ที วี ที วี Direct และ ที วี Pool พร้อมมีการพูดคุยถึงความร่วมมือนะคะ การเป็นพันธมิตรในอนาคต ในความเข้มแข็งของการให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง รวมถึงช่องเคเบิลช่องคุณภาพด้วยนั่นเองค่ะ ที่จำเป็นจะต้องนำมาให้แก่สมาชิกได้รับชม รวมไปถึงจะมีการดึงศิลปินดารามาร่วมงานนะคะ ซึ่งภายหลังจากคณะได้มีการเดินตรวจเยี่ยมส่วนงานต่างๆเรียบร้อยนะคะ จึงได้มีการมอบของที่ระลึกค่ะ แก่ทางคณะผู้บริหาร บริษัทดิจิตอลบริษัทดิจิตอลเทเลวิชันเน็ตเวิร์กจำกัด ก่อนที่จะเดินสัญจร ก่อนที่จะเดินทางสัญจรไปต่อที่จังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดสุรินทร์นั่นเองค่ะ สำหรับการให้บริการของเราในขณะนี้นะคะ DN Cable TV เราทำอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงพร้อมให้บริการแล้วค่ะ ในแบรนด์ของ HiNet เป็นระบบในไฟเบอร์ออปติกตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง ซึ่งก็มีแพ็กเกจความเร็วตั้งแต่ สิบห้าทับห้า เมกะไบต์ถึง สองพันห้าร้อย เมกะไบต์ในราคาเริ่มต้นเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งก็เป็นราคาที่รวมภาษีแล้วนะคะ ไม่มีสัญญาผูกมัด ซึ่งสมัครวันนี้ค่ะ ค่าสมัครสมาชิกแรกเข้า สองพันห้าร้อย บาท ค่าติดตั้ง สองพันห้าร้อย บาท ค่าประกันอุปกรณ์ พร้อมรับสิทธิ์ค่ะ ที่จะยืมอุปกรณ์มูลค่า สองพัน บาทนะคะ รวมมูลค่า เจ็ดพัน บาท และพิเศษค่ะ ฟรีเข้าไปการเดือนแรก หากว่าสมาชิกท่านใดนะคะ สนใจนะคะ รวมถึงพื้นที่ติดตั้ง ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สี่ สอง เก้า ห้า เจ็ด ห้า แปด หรือว่า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง นั่นเองค่ะ
นี่อาจจะเป็นครั้งแรกนะคะสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่ได้เห็นเบื้องหลังนะคะของสถานี
ค่ะ อืม
DN Cable TV ของเรานะคะในเรื่องของห้องส่งห้องออกอากาศนะคะเห็นแล้วก็ก็คงจะนึกออกนะว่าเราทำงานกันยังไงนะคะ
ใช่ค่ะ